สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องออนไลน์แมนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนปั๊ม ไลฟ์สดในส่วนของ Facebook นะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการไลฟ์สดไว้อีกหนึ่งเครื่องนะครับในส่วนของเครื่องนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการอัดวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะทำการสอนทุกคนนะครับไลฟ์สดนะครับในส่วนของตอนนี้นะครับไลฟ์สดของผมนะครับก็ยังไม่มีส่วนของคนดูนะครับ ตอนนี้ก็มีในส่วนของเวลานะครับที่เดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดมาประมาณ สามสิบสอง วินาทีนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาปั๊มในส่วนของคนดูแฟนเพจหรือคนดู Facebook นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ หรือคลิปนี้นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะปั๊มในส่วนของเพจแฟนเพจหรือ Facebook ส่วนตัวนะครับ ในส่วนของตอนนี้นะครับก็ยังไม่มียังไม่มีส่วนของคนดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาปั๊มให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรารับชมขั้นตอนการปั๊ม ปั๊มดวงตาไลฟ์สด Facebook กันได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็จะปั๊มกับเพจตัวนี้นะครับ ซึ่งเพจตัวนี้ก็มีในส่วนของคนใช้งานนะครับ มากกว่า สามหมื่นห้าพัน คนนะครับ ด้านล่างก็จะมีรีวิวต่างๆนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการติดต่อแอดมินนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการติดต่อแอดมินไว้เป็นที่เรียบร้อย และได้ทำการแจ้งแอดมินไปแล้วนะครับ ว่าสนใจปั๊มดวงตาไลฟ์สด Facebook นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้จะเป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ จะมี หกสิบ นาทีและ เก้าสิบ นาทีนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนของ หกสิบ นาทีนะครับ ก็จะเป็นความยาวของไลฟ์สดที่เราได้ทำการไลฟ์นะครับ เก้าสิบ นาทีก็จะเป็นความยาวของไลฟ์สดที่เราไลฟ์เหมือนกันนะครับ เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ดวงตานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองปั๊ม หนึ่งร้อย ดวงตานะครับ ราคาก็อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตอบแอดมินสักครู่นะครับ สนใจ หนึ่งร้อย เดี๋ยวคลิปนี้ผมปั๊ม หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ดวงตานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับทางเพจเขานะครับ เขาก็จะมีบริการปั๊มครบจบเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นส่วนของเพิ่ม follow ไอ จี นะครับ เพิ่ม follow ไอ จี ต่างชาตินะครับ เพิ่มยอดไลค์ยอดวิว ไอ จี เพิ่มไลค์แฟนเพจนะครับ เพิ่ม follow เพิ่มไลค์เพิ่มวิวทุกโซเชียลนะครับ ใครสนใจอยากจะปั๊มในส่วนของโซเชียลไหนก็ลองติดต่อสอบถามแอดมินดูได้นะครับ และส่วนของเพจตัวนี้นะครับ ใครที่อยากจะปั๊มด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปในส่วนของลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของเพจตัวนี้นะครับ การปั๊มนะครับ เขาจะไม่ใช้รหัสผ่านนะครับ มีทีมงานนะครับ คอย support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีนโยบายในส่วนของการคืนเงินนะครับ อาจไม่ได้รับในส่วนของยอดนะครับ และที่สำคัญร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นพวกรีวิวต่างๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ คิว อาร์ Code นะครับ ซึ่งสามารถชำระนะครับได้ทุกธนาคารเลยนะครับ หรือใครที่ไม่มีส่วนของบัญชีธนาคารก็สามารถชำระผ่าน True Money Wallet ได้โดยที่ไม่มีส่วนของค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตออกไป ชำระในส่วนของยอดนะครับ ให้แอดมินสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการชำระส่วนของยอดนะครับให้แอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับและได้ทำการส่งสลิปนะครับให้แอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรานะครับชำระยอดเสร็จนะครับแอดมินก็จะให้เรานะครับส่งในส่วนของลิงก์ไลฟ์สดนะครับที่เราต้องการจะปั๊มนะครับให้แอดมินนะครับซึ่งก่อนปั๊มยังไม่มีในส่วนของคนดูนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูในส่วนของเพจของผมที่ผมได้ทำการ ไลฟ์สดทั้งไว้นะครับนะครับก็ตอนนี้ก็เพิ่มมานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบดวงตานะครับก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานเลยนะครับสำหรับการปั๊มตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของ โพสต์นะครับหรือไลฟ์สดที่ผมได้ทำการปั๊มไว้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบดวงตานะครับและใช้เวลาไม่นานเลยนะครับสำหรับการปั๊มนะครับก็สามารถปั๊มได้จริงนะครับเพจนี้นะครับของผมก็ยังไม่มีส่วนของคนกดไลค์หรือกดติดตามเลยนะครับเพราะเพจตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการสร้างมาใหม่นะครับเพื่อที่จะ ตั้มในส่วนของวิดีโอนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับตอนนี้ก็มีส่วนของดวงตานะครับครบหนึ่งร้อยยี่สิบดวงตาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอตอนนี้นะครับแอดมินก็ได้ทำการส่งงานนะครับแอดมินปั๊มให้เรานะครับตอนเวลา ยี่สิบเอ็ดสามสิบแปด นะครับแอดมินก็ส่งงานให้เรานะครับเวลา ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดสี่สิบสาม นะครับก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับสำหรับการไลฟ์สดนี้นะครับก็จากหนึ่งจากในส่วนของยอดไลค์นะครับจากในส่วนของ ยอดคนดูนะครับไม่มีนะครับตอนนี้แอดมินก็ส่งงานให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับก็ผมรีเซ็ตให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับตอนนี้มีในส่วนของดวงตานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าดวงตานะครับสำหรับการไลฟ์สดนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะลองปั๊มนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของช่องทางในการติดต่อแอดมินนะครับไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับก็ลองติดต่อสอบถามแอดมินดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ